สวัสดีค่ะ ก็จะเจอกันอีกเช่นเคยนะคะ ในช่องหมอกานต์ ยิบซีทาโร่นะคะ วันนี้จะเป็นการทำนายดวงรายวันประจำวันที่ 20 มีนาคม 2566 คำทำนายนี้นะคะ เป็นการทำนายโดยส่วนรวม ไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ดูไว้เพื่อเป็นไกด์ไลน์หมอกานต์รับดูดวงส่วนตัวด้วยนะคะ ใครอยากดูดวงส่วนตัวทักแชททักไลน์มีค่าครูนะคะ ตอนนี้เรามาเริ่มจากคนเกิดวันอาทิตย์นะคะ คนวันอาทิตย์นะคะเป็นอย่างไรบ้าง คนวันอาทิตย์นะคะ เจ้าชายเหรียญนะคะ จะได้รับข่าวดีนะคะ เกี่ยวกับด้านของการเงินนะคะนะหรือว่าจะได้รับข่าวดีเกี่ยวกับด้านของการงานนะคะ การเงินนะคะเข้ามาอยู่เรื่อยๆ แต่ก็ต้องรู้จักเก็บรู้จักออมด้วยนะคะ บางคนอาจจะได้รับข่าวดีจากบุตรหลานบริวารนะคะ อัศวินเหรียญนะคะ มีดวงเดินทางนะคะ มีโชคมีลาภนะคะ จะได้รับโชครับเงินก้อนใหญ่ในขณะเดินทางเสี่ยงโชคไว้บ้างนะคะ บางคนมีโอกาสที่จะได้ลงทุนนะคะ เกี่ยวกับการทำธุรกิจใหม่ๆนะคะ หรือต่อยอดธุรกิจ บางคนอยากได้รถใหม่อยากเปลี่ยนรถใหม่นะคะนะมีโอกาสที่จะได้ เรียกว่าได้ บางคนก็อาจจะรีไฟแนนซ์ก็ได้นะคะนะมีโอกาสที่จะได้ประสบผลสำเร็จในสิ่งที่เราหวังนะคะสองถ้วยจะได้เจอเพื่อนใหม่มิตรใหม่นะคะกัลยาณมิตรใหม่ๆนะคะ นะในช่วงนี้นะคะมีโอกาสที่จะได้ไปกินไปทานอาหารนอกบ้านนะคะ กับคนที่รู้ใจกับคนที่ถูกใจได้ด้วยนะคะ9เหรียญนะคะ ดวงดีนะคะ คนวันอาทิตย์นะคะนะจะได้รับโชคเกี่ยวกับด้านของการเงินนะคะนะผู้หญิงผิวขาวจะนำความสำเร็จมาให้นะคะนะบางคนนะคะอาจจะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์นะคะ การซื้อการขายการแลกเปลี่ยนการกู้แบงก์กู้ธนาคาร ก็จะประสบผลสำเร็จนะคะ ข่าวดีนะคะ เจ้าชายเหรียญนะคะ ข่าวดี บางคนก็ได้ซื้อรถใหม่นะคะ เหมือนอย่างที่หมอกานต์บอกนะคะนะธุรกิจส่วนตัวนะคะ จะมีเม็ดเงินเข้ามา อาจจะมีลูกค้ารายใหญ่ ใจใหญ่จะถึงใจกว้างเข้ามา สั่งออเดอร์กับเราก็ได้นะคะ ส่วนทางด้านของ ความรักนะคะนะคนโสดก็มีโอกาสพบคนถูกใจนะคะ คนที่มีคู่ครองอยู่แล้วก็ เป็นความรักที่แฮปปี้ดีนะคะ โชคลาภนะคะยวดยานพาหนะนะคะ จะให้โชคให้ลาภส่วนเลขมงคลจากพ่อยิปซีนะคะ มีเลข 0029 นะคะ 0029 นะคะ ต่อไปนะคะ คนวันจันทร์ คนวันจันทร์นะคะสามดาบ คนวันจันทร์นะคะ นะในวันนี้นะคะ จะทำอะไรขอให้ใจเย็นๆนะคะสามดาบนะคะนะความรู้สึก ความใจร้อนนะคะนะคำพูดของเราอาจจะไปทำร้ายจิตใจคนอื่นเขานะคะนะเรียกว่าต้องใจเย็นๆให้มากนะคะ นะมีความกังวลใจบางสิ่งบางอย่างกังวลใจนะคะทุกข์ใจนะคะ ห้าถ้วยนะคะคอตกนะคะนะเรียกว่าเครียดเกี่ยวบางคนก็เครียดเกี่ยวกับด้านของการงานบางคนก็เครียดเกี่ยวกับด้านของการเงินหรือบางคนน้อยอกน้อยใจเกี่ยวกับด้านของความรักด้วยนะคะนะสามดาบห้าถ้วยนะคะนะน้อยอกน้อยใจเกี่ยวกับคนรักเกี่ยวกับคู่ครองนะคะบางคนอยู่กันคนละที่นะคะอาจจะ ด้วยหน้าที่ของการงานก็ได้นะคะเจอหน้ากันก็แทนที่จะพูดจะคุยดีๆก็กระทบกระแทกแดกดันกันนะคะต้องใจเย็นๆให้มากนะคะ จัตริกนะคะ ความเรียกว่าคนวันจันทร์ในช่วงนี้นะคะ นะมีการตัดสินใจที่ค่อนข้างจะเด็ดขาดด้วยนะคะ นะมีโอกาสที่จะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับหน่วยงานราชการนะคะบางคนอาจจะถึงขั้นท้าเลิกท้าหย่าด้วยนะคะนะเกี่ยวข้องกับเอกสารบางสิ่งบางอย่างเกี่ยวข้องกับหน่วยงานราชการนะคะหรือบางคนก็อาจจะไปทำบัตรประชาชนไปต่อทะเบียนไปต่อประกันก็ได้ด้วยนะคะ6ถ้วยนะคะ จะได้เจอเพื่อนเก่ามิตรเก่าหรือเรามีโอกาสที่จะได้เดินทางไปในสถานที่เก่าๆเดิมๆที่เราได้เคยไปมาแล้วนะคะแต่ความรักนะคะคนที่มีปัญหานะคะยังไงก็ยังตัดกันไม่ได้นะคะนะเป็นความรักที่ ต้องกลับมาพูดมาคุยมา U-turn return กันใหม่นะคะ6ถ้วยนะคะ หาเวลานี้นะคะจังหวะนี้นะคะขอโทษกันขอโพยกันนะคะอย่ามัวแต่น้อยอกน้อยใจนะคะนะมีโอกาสที่จะได้กลับมาคืนดีกันนะคะ ส่วนทางด้านของ การงานนะคะใครที่ทำงานทางด้าน ธุรกิจส่วนตัวนะคะก็ยังมีลูกค้าเก่าๆนะคะลูกค้าประจำยังแวะเวียนกลับมานะคะ สุขภาพในช่วงนี้นะคะคนวันจันทร์นะคะบางคนนะคะอาจจะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับโรงพยาบาลนะคะ ระวังเกี่ยวข้องกับกระเพาะอาหารนะคะกรดไหลย้อนนะคะเจ็บคอนะคะมีเสมหะรวมทั้งท้องเสียท้องผูกระบบลำไส้นะคะบางคนอาจจะมีโอกาสถึงขั้นผ่าตัดได้ด้วยนะคะ นะบางคนนะคะก็เรียกว่า ต้องดูแลสุขภาพนะคะท้องเสียท้องผูกพวกนี้นะคะต้องการกินการทานก็ต้องระวังนะคะ หรือบางคนนะคะอาจจะได้รับข่าวคราวการเจ็บการป่วยการเป็นการตายของใครก็ได้ด้วยเราอาจจะมีโอกาสไปร่วมงานศพของใครนะคะ ในด้านของการงานนะคะใครที่ทำงานทางด้านแพทย์นะคะหมอพยาบาลนะคะ คนขายประกันพวกนี้นะคะงานเยอะนะคะงานค่อนข้างจะเยอะค่อนข้างจะมากความรับผิดชอบเยอะนะคะด้านของการเงินนะคะการเงินรายจ่ายเยอะนะคะมีแต่รายจ่ายรออยู่นะคะบางคนอาจจะอยู่ในช่วงของการเป็นหนี้อาจจะอยู่ในช่วงของการโดนทวงหนี้นะคะก็ได้ด้วยนะคะ ส่วนทางด้านของ ความรักนะคะอย่างที่บอกนะคะคนที่โกรธกันก็มีโอกาสได้กลับมาพูดมาคุยนะคะส่วนคนโสดนะคะคนโสดในช่วงนี้นะคะบางคนเพิ่งจะอกหักมาหมาดๆเลยนะคะนะเพิ่งจะเรียกว่าผิดหวังมานะคะยังกังวลใจยังทุกข์ใจนะคะนะยังไม่ปล่อยวางนะคะอยู่กับปัจจุบันดีกว่านะคะ ส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะ วันนี้โชคลาภนะคะไม่โดดเด่นนะคะ นะส่วนคนที่ชอบการเสี่ยงดวงนะคะก็ เลขมงคลนะคะจากไพ่ยิปซีมีเลข3516นะคะ3516นะคะ ต่อไปนะคะคนวันอังคาร คนวันอังคารเป็นอย่างไรบ้างนะคะ โหคนวันอังคารดวงดีค่ะ คนวันอังคารนะคะ1เหรียญนะคะเป็นไพ่แห่ง ความโชคดีนะคะลัคกี้นะคะนะจะทำอะไรในช่วงนี้นะคะจะประสบผลสำเร็จนะคะการค้าการขายนะคะเรียกว่าขายดิบขายดีขายหมดขายเกลี้ยงนะคะหรืออยากจะ ใครที่รอคอยการเงินอยู่นะคะก็มีโอกาสที่จะได้รับโชคนะคะรับเงินก้อนใหญ่นะคะรวมทั้งการเสี่ยงดวงนะคะก็จะประสบผลสำเร็จนะคะนะคะว่าโชคลาภนะคะนะเป็นไปได้หมดนะคะบางคนก็โชคลาภเกี่ยวกับด้านของการเงินนะคะหรือบางคนก็อาจจะโชคลาภเกี่ยวกับการกู้แบงก์กู้ธนาคารนะคะนะมันเรียกว่าคนดวงเฮงนะคะ ใครว่างงานตกงานมีโอกาสได้งานนะคะอย่าอยู่เฉยนะคะ Devil นะคะ Devil 1เหรียญนะคะมีโอกาสมีโชคมีลาภจากการเสี่ยงดวงได้ด้วยนะคะนะในช่วงนี้คนวันอังคารนะคะมีโอกาสที่จะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับสถานที่อโคจรกลางค่ำกลางคืนนะคะตามผับตามบาร์นะคะตามคาราโอเกะก็ได้ด้วยนะคะระวังการมึนเมาด้วยรวมทั้งระวังจะมีคนเข้ามาเอารัดเอาเปรียบนะคะต้องระวังเลยนะคะในช่วงนี้นะคะนะการโดนเอารัดเอาเปรียบจากคน ใกล้ตัวกับจากคนที่เรา ไม่รู้จักก็ได้นะคะ8เหรียญ8เหรียญ1เหรียญนะคะใครเล่นหุ้นอยู่บ้างนะก่อนหน้านี้นะคะก็มีโอกาสที่จะได้รับเงินปันผลจากหุ้นส่วนนะคะนะจากหุ้นที่ลงไปนะคะนะ8เหรียญเรียกว่ายิ่งขยันยิ่งได้เงินนะคะด้านของการงานนะคะ ธุรกิจส่วนตัวเป็นไปในทิศทางที่ดีหรือใครที่ทำงานเกี่ยวข้องกับลูกจ้างประจำบางคนก็อาจจะมีโอกาสปรับเปลี่ยนตำแหน่งนะคะปรับเปลี่ยนเงินเดือนก็ได้ด้วยนะคะนะมีดวงเดินทางชีพจรลงเท้านะคะ บางคนก็อาจจะเกี่ยวข้องกับด้านของการงานนะคะประเภท งานประเภทเซลล์นะคะเซลล์เล็กเซลล์ใหญ่การพูดการติดต่อการเจรจาการสื่อสารเป็นไปในทิศทางที่ดีมองโดยภาพรวมแล้วดีมากนะคะคนวันอังคารนะคะ ส่วนทางด้านของ ความรักนะคะ ความรักของคนที่มีคู่ครองนะคะใครบางคนอาจจะได้รับของขวัญของฝากจากคนรักนะคะเอาใจคนรักหน่อยนะคะในช่วงนี้นะคะ ส่วนคนที่เป็นโสดนะคะคนโสดมีโอกาสพบคนถูกใจนะคะแต่อาจจะเจอกันในสถานที่อโคจรนะคะกลางค่ำกลางคืนนะคะหรือเรียกว่ามีโอกาสเสียตัวได้ด้วยแต่เป็นความรักที่ เรียกว่าผ่านมาแล้วก็ผ่านไปนะคะ ส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะนะมีดวงมีโชคมีลาภเสี่ยงโชคได้นะคะ เลขมงคลนะคะจากพระยิปซีมีเลข1580นะคะ1580นะคะ ต่อไปนะคะคนวันพุธ โหคนวันพุธ1เหรียญคนวันพุธดวงเฮงค่ะใครรอคอยการเงินอยู่บ้างนะคะนัดจะได้รับโชครับเงินก้อนใหญ่นะคะนะการค้าการขายเรียกว่าขายดิบขายดีนะคะหรือใครที่กำลังรอคอยเกี่ยวกับการ กู้แบงก์กู้ธนาคารนะคะความสำเร็จนะคะใครว่างงานตกงานมีโอกาสได้งานนะคะรวมทั้งมีโชคมีลาภจากการเสี่ยงดวงได้ด้วยนะคะ1เหรียญเรียกว่าความสำเร็จมีคนหยิบยื่นสิ่งที่ดีๆเข้ามาให้นะคะ เกี่ยวข้องกับหน่วยงานราชการนะคะเกี่ยวข้องกับเอกสารนะคะหนังสือสัญญาบางสิ่งบางอย่างนะคะ นะบางคนก็อาจจะ เดินทางไปทำบัตรประชาชนไปต่อทะเบียนไปต่อประกันนะคะก็ได้ด้วยนะคะ ดวงดีนะคะคนวันพุธ3ไม้เท้าการงานนะคะมีความ เรียกว่าแตกยอดดีหรือเรียกว่าแจมตลาดได้บางคนนะคะทำงานควบคู่2อย่าง3อย่างนะคะในเวลาเดียวกันนะคะ มีงานประจำอยู่แล้วอยากเพิ่มงานอยาก เริ่มงานใหม่ก็ได้ด้วยใครว่างานตกงานก็จะได้งานนะคะอาจจะมีหรือใครที่ทำอยู่แล้วนะคะมีโอกาสได้ปรับเปลี่ยนเงินเดือนได้ปรับเปลี่ยนตำแหน่งนะคะก็ได้ด้วยนะคะนะด้านของการงานในช่วงนี้นะคะคนวันพุธมีความละเอียดมีความรอบคอบนะคะมีความเรียกว่ามีความยุติธรรมมีความ รับผิดชอบค่อนข้างจะสูงด้วยนะคะโหดวงดีค่ะคนวันพุธคิงเหรียญ1เหรียญดวงเฮงมากนะคะ ในเร็วๆนี้หรือว่าในช่วงนี้นะคะคนวันพุธ ไม่คนใดก็คนหนึ่งจะต้องมีเรียกว่ามีโอกาสได้รับโชครับเงินก้อนใหญ่บางคนอาจจะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับการซื้อการขายการแลกเปลี่ยนนะคะการกู้แบงก์กู้ธนาคารก็จะประสบผลสำเร็จนะคะนะใครที่อยากซื้อบ้านอยากขายบ้านอยากขายที่นะคะ อยากกู้แบงก์นะคะความสำเร็จก็รออยู่นะคะ ผู้ชายนะคะคุณผู้ชายจะนำความสำเร็จมาให้นะคะ ส่วนทางด้านของความรักนะคะ นะคนที่มีคู่ครองอยู่แล้วนะคะมีโอกาสที่จะได้ชวนกันไปจดทะเบียนนะคะสมรสก็ได้ด้วยนะคะหรือบางคนก็อาจจะได้รับของขวัญของฝากจากคนรักก็ได้นะคะ ส่วนทางด้านของคนที่ เป็นโสดนะคะคนโสดมีโอกาสพบรักนะคะพบคนถูกใจนะคะถ้าเจอกันในช่วงนี้นะคะจะเจอคนที่ค่อนข้างจะมีเงินหรือมีฐานะหรืออาจจะอยู่กันแล้วสร้างฐานะได้ในอนาคตนะคะ ธุรกิจส่วนตัวนะคะเปิดร้านนะคะนะอาจจะมีลูกค้ารายใหญ่เข้ามาสั่งออเดอร์กับเรานะคะ ส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะเลขบัตรประชาชนนะคะจะให้โชคให้ลาภรวมทั้งสมุดบัญชีเงินเก็บของคุณด้วยนะคะเลข3ตัวหลังนะคะ ลองเสี่ยงโชคดูนะคะ ส่วนเลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะมีเลข1130นะคะ1130นะคะต่อไปนะคะคนวันพฤหัส คนวันพฤหัสนะคะโอ้โหคนวันพฤหัสก็ดวงดีนะคะ9เหรียญนะคะคนวันพฤหัสนะคะจะมีโชคมีลาภเกี่ยวกับด้านของการเงินนะคะนะใครที่เปิดร้านธุรกิจส่วนตัวนะคะก็เปิดร้านตั้งแต่เช้านะคะจะมีลูกค้าเข้ามาหรือเรียกว่าจะมีเม็ดเงินเข้ามาเห็นผู้หญิงผิวขาวบางเดินเข้ามาก็ดูแลดีๆนะคะอาจจะเข้ามาสั่งออเดอร์กับเราก็ได้ใครรอคอยการเงินอยู่นะคะจะมีโอกาสประสบผลสำเร็จนะคะ หนึ่งดาบการตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างที่จะต้องเด็ดขาดแล้วนะคะนะการตัดสินใจที่มีความสำเร็จนะคะหนึ่งดาบก็คือความสำเร็จนะคะ Devil นะคะ นะความ Devil ก็เรียกว่าเป็นไพ่แห่งกิเลสนะคะนะแต่เป็นกิเลสที่ดีนะคะในช่วงนี้นะคะเรียกว่า อยากได้เงินอยาก ลงทุนเกี่ยวกับการทำธุรกิจ อยากได้ในสิ่งที่ตัวเองคาดหวังนะคะนะแต่ความสำเร็จก็รออยู่นะคะรวมทั้งนะคะนะในช่วงนี้นะคะมีโอกาสที่จะได้เดินทาง ไปวัดไปทำบุญไปปฏิบัติธรรมนะคะบางคนก็อาจจะสวดมนต์นั่งสมาธิอยู่กับบ้านก็ได้ในช่วงนี้คนวันพฤหัสมี sixth sense มีลางสังหรณ์ที่ค่อนข้างจะแม่นยำนะคะนักสังหรณ์อะไร คิดอะไรก็จะเป็นไปตามที่คุณ ความรู้สึกของคุณนะคะ รวมทั้งจะได้รับข่าวดีนะคะจาก บุตรหลานบริวารด้วยนะคะ ในช่วงนี้นะคะคนวันพฤหัสมีโอกาสที่จะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับ สถานที่อโคจรนะคะกลางค่ำกลางคืนตามผับตามบาร์นะคะก็มีโอกาสอาจจะไปสังสรรค์เฮฮาปาร์ตี้นะคะความสำเร็จก็ได้นะคะ ส่วน รวมทั้งระวังจะมีคนเข้ามารัดเอาเปรียบเราได้ด้วยนะคะ หรือจะมาหยิบมายืมทางการเงินของเราเราก็ต้อง ดูดีๆนะคะเพราะว่าเราอาจจะโดนโกงเราอาจจะโดน เรียกว่าหลบหลีกนะคะนะการที่ เป็นเขาอาจจะเป็นคนที่มีเล่ห์เหลี่ยมนะคะทำให้เราได้คืนช้านะคะ ส่วนทางด้านของความรักนะคะคนที่มีคู่ครองก็ยังเป็นความรักที่โอเคนะคะยังเป็นความรักที่ดีอยู่นะคะคนโสดนะคะมีโอกาสพบคนถูกใจในสถานที่อโคจรนะคะกลางค่ำกลางคืนหรือมีโอกาสเสียตัวนะคะแต่มันเป็นความรักที่ผ่านมาแล้วก็ผ่านไปนะคะส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะมีโอกาสมีโชคมีลาภจากการเสี่ยงดวงได้ด้วยนะคะ เลขมงคลจากไพ่24นะคะมีเลข9150นะคะ9150นะคะ ต่อไปนะคะคนวันศุกร์ คนวันศุกร์นะคะ The World นะคะคนวันศุกร์ในช่วงนี้นะคะ นะอารมณ์ดีนะคะอารมณ์ดีเรียกว่ามีความสุขนะคะ The World นะคะเป็นไพ่แห่งความสุขความเยือกเย็นนะคะบางคนก็อาจจะกำลังศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับด้านของภาษาอยู่ก็ได้นะคะใครที่ทำงานเกี่ยวข้องกับโลกออนไลน์นะคะโลกโซเชียลนะคะเน้นและสดหน่อยนะคะก็จะยิ่งดีคุณเป็นคนเรียกว่าช่วงนี้นะคะช่างพูดช่างคุยช่างเจรจาช่างสื่อสารนะคะนะสินค้านำเข้าส่งออกระหว่างประเทศนะคะนะงานทางด้านโลกออนไลน์ พวกครีมบำรุงผิวนะคะอาหารเสริมนะคะเสื้อผ้าหน้าผมความสวยความงามพวกนี้นะคะ เป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะใครที่กำลังเดินเรื่องเกี่ยวกับการ เดินทาง ไกลนะคะต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศนะคะเรียกว่าความสำเร็จนะคะก็รออยู่นะคะแปดไม้เท้างานเยอะนะคะงานมากบางคนความรับผิดชอบมากหรือเรียกว่าทำงานสากกระเบือยันเรือรบก็ได้ด้วยนะคะนะบางคนได้รับ ตำแหน่งเดียวแต่จริงๆแล้วคุณทำไปหมดทุกอย่างเลยนะคะ นะแต่คุณก็ทำได้นะคะคุณมีความรู้หลายด้านนะคะ นะมีโอกาสที่จะได้ขยับขยายงานนะคะเจ็ดเหรียญการคำนวณการเงินนะคะช่วงนี้คนวันศุกร์คำนวณ การเงินตลอดนะคะทำบัญชีแทบทุกวันนะคะรายรับรายจ่ายนะคะความละเอียดความรอบคอบนะคะเกี่ยวกับด้านของการเงินนะคะบางคนก็คิดอยากจะเก็บอยากจะออมนะคะให้เป็นเงินก้อนใหญ่ในอนาคตนะคะความสำเร็จนะคะดีดีนะคะคนวันศุกร์ช่วงนี้นะคะ อัศวินดาบนะคะนะมีดวงเดินทางแบบกระทันหันนะคะ ขับรถค่อนข้างจะเร็วนะคะคนวันศุกร์ขับรถช้าๆหน่อยนะคะน่าจะทำอะไรความเร่งรีบของเรานะคะมัน เรียกว่าความใจร้อนนะคะต้องใช้คนที่ใช้รถใช้ถนนเรียกว่าต้องขับรถต้องระวังนะคะ มองโดยภาพรวมแล้วดีนะคะคนวันศุกร์นะคะ ความรักนะคะของคนวันศุกร์คนมีคู่ครองก็ยังเป็นความรักที่แฮปปี้ดีนะคะคนโสดนะคะมีโอกาสพบคนถูกใจนะคะบางคนเป็นได้ถึงต่างชาติต่างภาษานะคะหรือบางคนเจอกันทางโลกออนไลน์โลกโซเชียลนะคะ ส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะ The World นะคะเป็นไพ่แห่งโชคลาภได้ด้วยนะคะใครที่ชอบการเสี่ยงดวงนะคะยวดยานพาหนะจะให้โชคให้ลาภส่วนเลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะมีเลข1870นะคะ1870นะคะต่อไปนะคะคนวันเสาร์ คนวันเสาร์นะคะ9ถ้วยคนวันเสาร์นะคะในช่วงนี้นะคะอาหารการกินอุดมสมบูรณ์นะคะกินเยอะนะคะ นะบางคนก็เรียกว่า อาหารอย่างเดียว กินไม่ได้ทานไม่ได้นะคะต้องหลายๆอย่างนะคะระวังโรคอ้วนนะคะนะระวังเกี่ยวกับพวกแป้งเบาหวานน้ำตาลพวกนี้ต้องระวังนะคะ7ดาบ7ดาบ9ถ้วยนะคะ รายจ่ายเยอะมากนะคะนะคนวันเสาร์ในช่วงนี้นะคะรายจ่ายเยอะรวมทั้งให้ระวัง จะมีคนเข้ามาเอารัดเอาเปรียบเราได้ด้วยนะคะนะใครที่คิดจะมาหยิบมายืมทางการเงินนะคะให้ค้ำประกันโน่นนี่นั่นหลีกเลี่ยงนะคะนะเพราะเราจะโดนโกงนะคะหรือว่า ให้ระวังเกี่ยวกับ การโดนหลอกลวงจากแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะคะก็ได้ด้วยนะคะ1ดาบนะคะความเข้มแข็งความมุ่งมั่นความอดทนการตัดสินใจที่ค่อนข้างจะ เรียกว่าช่วงนี้มีบางสิ่งบางอย่างที่ต้องตัดสินใจนะคะแต่ความสำเร็จของคุณก็รออยู่นะคะเรียกว่าอาจจะลำแข้งลำขานะคะแต่ก็ เป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะ จัตริกนะคะเกี่ยวข้องกับเอกสารเกี่ยวข้องกับหน่วยงานราชการนะคะบางคนก็ มีโอกาสที่จะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับ บางคนก็อาจจะทำบัตรประชาชน ทำประกันต่อทะเบียนพวกนี้ก็ได้นะคะหรือใครที่คิดอยากเดินทางไกลต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศนะคะนะการทำวีซ่านะคะเราอาจจะต้อง เรียกว่าจ่ายเงินให้กับ เรียกว่า จ่ายเงินให้กับบุคคลที่ เข้ามาเกี่ยวข้องนะคะก็ได้ด้วยนะคะ นะแต่ยังไงแล้วนะคะก็จะประสบผลสำเร็จนะคะ ในช่วงนี้นะคะด้านของความรักนะคะ ความรักของคนที่มีคู่ครองนะคะ คนวันเสาร์นะคะ มีบางสิ่งบางอย่างปกปิดซ่อนเร้นคนรักคู่ครองนะคะบางคนแอบปกปิดเกี่ยวกับด้านของการเงินบางคนแอบปกปิด แอบมีกิ๊กแอบมีคนแอบคุยนะคะ นะเรา ขอโทษนะคะ เราต้องระวังนะคะจะมีโอกาสโดนจับได้ด้วยนะคะนะต้อง สำหรับใครที่มีบางสิ่งบางอย่างปกปิดอยู่นะคะส่วนคนโสดในช่วงนี้จะมีคนเข้ามานะคะแต่คนที่เข้ามาต้องดูดีๆนะคะเพราะเขาอาจจะเข้ามาหลอกลวงเรียกว่าคนมีเจ้าของนะคะเข้ามาพัวพันกับเราก็ได้ด้วยนะคะนะต้องดูให้ดีนะคะ ส่วนทางด้านของสุขภาพนะคะปวดกระดูกปวดเข่านะคะเกี่ยวข้องกับ น้ำหนักตัวด้วยนะคะต้อง จะกินจะทานอะไรต้องระวังหน่อยนะคะ ส่วนทางด้านของ โชคลาภนะคะ บัตรประชาชนนะคะจะให้โชคให้ลาภ ส่วนเลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะ มีเลข 9711 นะคะ 9711 นะคะ นี่คือดวงของคนวันเสาร์นะคะก็จบลงแล้วนะคะกับคำทำนายของคนเกิดทั้ง7วันนะคะเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ